เดินดินกินเที่ยว สวัสดีครับเพื่อนๆ
และท่านผู้ชม
เราไม่ได้ทำกับข้าวครับ พักนี้ ก็เลยซื้อแกงถุงจากตลาดมา ถุงละ20 บาท นี่ก็เป็นแกงปลาดุกนะครับท่านผู้ชม แกงปลาดุก ส่วนนี้เป็นลาบครับ ลาบ นี่ แกงหมู แกงเผ็ดหมู ครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ แกงปลาดุก มาเดี๋ยวเรามองชิมกันก่อน ชิมนี่ท่านผู้ชม
อยากกินโชว์กับเขามั่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
นี่ ลาบ
ลาบหมูนะครับท่านผู้ชม
พริกลูกโดดด้วย
<laughs> ฟันก็ไม่ค่อยจะดีนะครับท่านผู้ชม แกงถุงละ20 บาทนะครับที่ซื้อมา3อย่างนะครับท่านผู้ชม
ปลาดุกครับ
แกงปลาดุกครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ได้ทำกับข้าวเราก็จะซื้อกินแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเอ้าลุยอยากกินโชว์กับเขามั่ง <laughs> เป็นไง กระเจี๊ยบกับถั่วพูครับ
เจี๊ยบ
ว่าจะเอามาแก้มลาบนะครับท่านผู้ชม มากินด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับอร่อยอร่อยครับ
แกงมะเขือ หมู
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชม